สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งออกของวันอาทิตย์ที่ 29 กันยายน 2567 กับดิฉันวาทีร้อยตรียิ่งพัชรีประเทศค่ะ มาดูกันว่าวันนี้จะมีลักษณะอากาศแบบไหนกันมั่ง จากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ เราจะเห็นว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ทางตอนบนของประเทศเวียดนามและก็ตอนบนของภาคอีสานเราค่ะ ในส่วนของภาคใต้เรายังได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทยเรา จากภาพถ่ายดาวเทียมหิมาวาริเช้านี้จะเห็นว่าภาคใต้เราท้องฟ้าโปร่งค่ะ มีเมฆน้อย และก็เรดาร์ชุมพรนะคะเช้านี้เป็นกลุ่มฝนค่ะ มีกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลาง และก็มีอยู่นักบางแห่งนะคะ อยู่ทางด้านหน้าจังหวัด สุราษฎร์และก็หน้าจังหวัดชุมพรค่ะ แถบเกาะพะงันและก็เกาะสมุยนะคะ แล้วก็จากเรดาร์สทิงพระค่ะเช้านี้พบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงกำลังแรงค่ะ โดยมีฝนนะคะอยู่ทางด้านทะเลอันดามันตอนล่างค่ะ จังหวัดตรัง จังหวัดสตูล แล้วก็มีบางส่วนตกทางด้านจังหวัดพัทลุง และก็สงขลาเราค่ะ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งออกค่ะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานวัดได้ 35.4 องศาเซลเซียส ที่ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และก็อุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ 23.5 องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานี24ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งออกตั้งแต่ 7 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้พอเป็นฝนนะคะกำลังอ่อนถึงปานกลางมีฝนมากสุดค่ะได้ วัดได้ 28.2 มิลลิเมตรที่อำเภอคอตำบลคอหงค่ะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งออกวันนี้ค่ะ ภาคใต้ฝั่งออกเราวันนี้มีฝนนะคะหรือว่าฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ประจวบชุมพรมีฝนร้อยละ 30 ของพื้นที่ จังหวัดสุราษฎร์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาสมีฝนได้ร้อยละ 40 ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะอยู่ในช่วง 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 32-35 องศาเซลเซียส ขอให้พี่น้องประชาชนนะคะยังคงระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงค่ะ ในส่วนคลื่นลมค่ะ วันนี้ยังเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรค่ะ แต่ว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรได้ค่ะ พี่น้องชาวเรือจะประมงนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง แล้วก็ให้ระมัดระวังในช่วงบ่ายถึงค่ำเป็นพิเศษค่ะ คาดไหมภาวะอากาศ7วันข้างหน้าค่ะสำหรับภาคใต้ฝั่งออกตอนบนค่ะ วันนี้นะคะ วันที่ 29 ถึงวันที่ 30ค่ะมีฝนร้อยละ 30 ของพื้นที่ และก็วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 นะคะ จะมีฝนร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ค่ะ ในส่วนภาคใต้ตอนล่างค่ะ จะมีฝนร้อยละ 40-60 ตลอดช่วงค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เราเจอกันไหมวันพรุ่งนี้ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาไว้ด้วย วันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน